สำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดห้องต่างๆ ห้องแรกเลยนะคะ การดูแลรักษาความสะอาดห้องนอนมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ถอดปลอกหมอน ปลอกผ้าห่มและผ้าปูที่นอนไปซัก 2. นำเครื่องนอนไปตากแดด 3. ปัดกวาดฝุ่นที่เพดานและฝาผนังห้องจากบนลงล่าง ย้ำนะคะ การกวาดเริ่มจากเพดานห้อง ไล่ลงมาตรงผนังห้องนะคะ ต่อไป 4 เช็ดหน้าต่างมุ้งลวดและประตู 5. เช็ดหัวเตียงขอบเตียงและใต้เตียง 6. ทำความสะอาดพรมในกรณีที่เป็นห้องไหนที่มีพรมนะคะ เราจะทำความสะอาดด้วยเครื่องดูดฝุ่นนั่นเอง 7. กวาดและถูห้อง 8. จัดชั้นวางของ ชั้นวางหนังสือและก็หัวเตียง 9. นำเครื่องนอนที่ตากแดดไว้มาจัดวางเข้าที่เดิม ความรู้เสริมนะคะ หากในห้องนอนมีผ้าม่านควรถอดไปซักเป็นอันดับแรก หรือห้องนอนใดที่ใช้เป็นมู่ลี่ ควรนำไปล้างน้ำก่อนแล้วนำไปตากแดดเพื่อม่านจะได้แห้งทันพอดี หลังจากเราทำความสะอาดห้องเสร็จนั่นเองค่ะ เอ๊ะ คุณครูคะ และถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้ทำความสะอาดห้องนอนเป็นเวลานานๆ จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดผลเสียอะไรขึ้นบ้างคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆดูว่าการที่เด็กๆไม่ทำความสะอาดห้องนอนเป็นประจำนั้น จะเกิดอะไรขึ้น และก็จะส่งผลต่อนักเรียนยังไง พร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ดูคลิปวิดีโอแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับไรฝุ่น เจ้าไรฝุ่นที่มองไม่เห็นตัวเล็กๆ แต่มีพิษร้ายกาจเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเด็กๆควรที่จะทำความสะอาดห้องนอน แล้วก็ทำความสะอาดบ้านเป็นประจำนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงพิษร้ายจากไรฝุ่นพวกนี้นะคะ เราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องต่อไปก็คือการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ย้ายของใช้ออกมาจากห้องน้ำ 2. ราดน้ำยาทำความสะอาดลงโถสุขภัณฑ์แล้วปิดฝาทิ้งไว้ 3. เช็ดกระจกและผนังห้องน้ำ 4. ล้างอ่างล้างหน้าและบริเวณเคาน์เตอร์ 5. ทำความสะอาดด้านนอกของโถสุขภัณฑ์ 6. ขัดโถสุขภัณฑ์ 7. ขัดพื้นห้องน้ำ 8. ทิ้งสิ่งของในห้องน้ำที่ไม่ใช้แล้วเช่นแปรงสีฟันเก่า และ 9. จัดของที่ยังใช้อยู่เข้าที่ให้เรียบร้อย ความรู้เสริมนะคะ หากไม่อยากเสี่ยงอันตรายกับสารเคมีในน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ ลองผสมผงฟู 1 ช้อนโต๊ะกับน้ำส้มสายชู และน้ำเปล่าในอัตราส่วน 75:25 จะสามารถใช้ทำความสะอาดโถสุขภัณฑ์ได้ดีไม่แพ้น้ำยาทำความสะอาดที่ทำจากสารเคมีเลยล่ะค่ะ เราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะ ห้องต่อไปก็คือการดูแลรักษาความสะอาดห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ทำความสะอาดส่วนต่างๆจากบริเวณที่สูง เช่น ฝ้าเพดาน กำแพง 2. ปัดหรือเช็ดฝุ่นที่โต๊ะ ตู้ หรือโซฟาก่อน เพื่อให้ฝุ่นหรือเศษฝุ่นต่างๆเนี่ยปลิวลงมาที่พื้นแล้วจึงกวาดเก็บเศษผงภายหลัง 3. ทำความสะอาดพื้นห้องโดยการกวาดและถู 4. นำพรมเช็ดเท้าไปทำความสะอาดโดยการดูดฝุ่นแล้วตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรค และ 5. หากมีมุ้งลวดหรือผ้าม่านควรถอดออกมาซักหรือล้างให้สะอาด แล้วนำไปตากแดดให้แห้งสนิทก่อนนะคะ แล้วจึงนำมาติดตั้งใหม่ ความรู้เสริม ในกรณีที่ถอดผ้าม่านออกไปซักไม่ได้ ควรใช้เครื่องดูดฝุ่นในการกำจัดฝุ่นออก เพราะว่าผ้าม่านเป็นแหล่งสะสมไรฝุ่นจำนวนมาก ซึ่งก่อให้เกิดภูมิแพ้ได้นะคะ ห้องต่อไปเป็นการดูแลรักษาความสะอาดห้องครัว มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ปัดกวาดฝุ่นที่เพดานและฝาผนังห้องจากบนลงล่าง 2. ทำความสะอาดเตาด้วยฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานและน้ำอุ่น 3. ทำความสะอาดเคาน์เตอร์ครัว 4. ทำความสะอาดตู้เย็นและคัดแยกอาหารเน่าเสียออก 5. ขจัดคราบบริเวณอ่างล้างจาน 6. กวาดและถูด้วยน้ำยาทำความสะอาด ความรู้เสริมนะคะ เราสามารถกำจัดกลิ่นอับและคราบในไมโครเวฟได้ง่ายๆ ด้วยการบีบน้ำมะนาวผสมกับน้ำเปล่านำไปอุ่นในไมโครเวฟด้วยอุณหภูมิสูงสุดนาน 1 นาที จากนั้นใช้ฟองน้ำเช็ดคราบเปื้อนให้หมดจด